สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พี่จะพาพวกเราทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อเงินฝืดว่ามีความสำคัญอย่างไร มีสาเหตุผลกระทบและแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
เงินเฟ้อ คือภาวะที่ระดับราคาของสินค้าและบริการโดยทั่วไปในประเทศสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ในเชิงมูลค่าของเงินเนี่ยกลับต่ำลง ยกตัวอย่างในปี 2552 นะคะก๋วยเตี๋ยว 1 ชามเนี่ยประมาณ 20 บาท แต่พอเวลาผ่านไป 10 ปี ในปี 2562 เนี่ยเงิน 20 บาทไม่สามารถซื้อก๋วยเตี๋ยว 1 ชามได้แล้ว โดยมีดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ Consumer Price Index or CPI เป็นเครื่องมือในการวัดอัตราเงินเฟ้อ หรือการเปลี่ยนแปลงของดัชนีราคาผู้บริโภคค่ะ สาเหตุของปัญหาภาวะเงินเฟ้อ ความต้องการซื้อสินค้าและบริการเพิ่มขึ้น Demand pull inflation คือสินค้าและบริการเนี่ยมีไม่เพียงพอ ทำให้ผู้ขายต้องปรับราคาสินค้าและบริการให้สูงขึ้น สาเหตุก็มาจากการนำเดินนโยบายของภาครัฐ เช่น โครงการ SML หรือกองทุนหมู่บ้าน โครงการคนละครึ่ง ทำให้ประชาชนมีเงินในการใช้จ่ายและบริโภคมากขึ้น 2. ต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้น Cost push inflation หากผู้ผลิตไม่สามารถแบกรับภาวะต้นทุนที่สูงขึ้น ก็จะทำให้ผู้ผลิตเนี่ยต้องปรับราคาสินค้าและบริการให้สูงขึ้นตามด้วย สาเหตุก็มาจากการเพิ่มขึ้นของค่าจ้างแรงงาน การเกิดวิกฤตทางธรรมชาติ เช่น น้ำท่วม การเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันในขณะนี้ด้วย ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภาวะเงินเฟ้อ แบ่งได้เป็น 3 ส่วน 1. ผลกระทบต่อผู้ประกอบการ เมื่อสินค้าราคาแพงขึ้น ยอดขายก็จะลดลง ในขณะเดียวกัน ต้นทุนการผลิตก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย ส่งผลให้เจ้าของธุรกิจบางรายเนี่ยอาจจะตัดสินใจชะลอการผลิต ความสามารถในการแข่งขันของภาคธุรกิจในประเทศก็จะลดลง 2. ผลกระทบต่อประชาชน รายจ่ายหรือภาระค่าครองชีพก็จะสูงขึ้น ทำให้ประชาชนมีอำนาจในการซื้อน้อยลง มีความสามารถในการจับจ่ายสินค้าและบริการลดลงตามไปด้วย และอาจจะทำให้รายได้หรือเงินที่หามาเนี่ยไม่เพียงพอต่อการยังชีพ 3. ผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจในประเทศ ในภาวะที่ประชาชนซื้อของได้น้อยลง ธุรกิจไม่สามารถขายของได้ การลงทุนเพื่อการผลิตสินค้าเนี่ยก็จะชะลอออกไป ถ้าอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นเนี่ยก็จะทำให้อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงติดลบนานๆ มีความเสี่ยงสูง สะสมเกิดเป็นปัญหาฟองสบู่แตกในสินทรัพย์ต่างๆ ได้ และความไม่สมดุลในภาวะการเงินของประเทศ เช่น หนี้ครัวเรือน เรามาดูแนวทางในการแก้ไขปัญหาภาวะเงินเฟ้อกันค่ะ 1. ลดค่าใช้จ่ายในการบริโภคส่วนบุคคล 2. ใช้นโยบายทางการเงินของภาครัฐ คือ ลดปริมาณการออกพันธบัตร เพื่อชักจูงให้ประชาชนหันมาสนใจการออมมากขึ้น 3. ใช้นโยบายทางการคลัง คือ ใช้มาตรการภาษี เก็บภาษีให้มากขึ้น จะทำให้การจับจ่ายใช้สอยเนี่ยลดลง และรัฐบาลเนี่ยก็ต้องควบคุมด้วยค่ะ 4. ลดค่าใช้จ่ายในการลงทุน และ 5. ควบคุมระดับราคาโดยตรง โดยภาครัฐจะกำหนดราคาสินค้าไว้แน่นอน เช่น สินค้าควบคุมอย่างมาม่า หรือว่าน้ำดื่มเป็นต้น
เงินฝืดคือภาวะที่ราคาสินค้าและบริการลดต่ำลงเรื่อยๆ เนื่องจากปริมาณสินค้าและบริการต่างๆ ที่ผลิตออกมามีมากกว่าความต้องการซื้อสินค้าของคนในประเทศค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างข้อเสียของเงินฝืดนะคะ นอกจากจะทำให้อุปสงค์ลดลงแล้วเนี่ย ผู้บริโภคก็ยังใช้จ่ายลดลง ผู้ผลิตก็ลดการผลิต และยังทำให้เศรษฐกิจถดถอยอีกด้วยค่ะ สาเหตุของปัญหาภาวะเงินฝืด 1. เกิดจากความผิดพลาดของรัฐในการดำเนินนโยบายการเงินและการคลัง เช่น รัฐเก็บภาษีทางตรงมากจนประชาชนเหลือเงินใช้จ่ายน้อย รัฐพิมพ์ธนบัตรหมุนเวียนไม่เพียงพอ และรัฐขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูง จนทำให้สถาบันการเงินประสบปัญหา 2. มีเงินทุนออกนอกประเทศมากเกินไป ทำให้เงินทุนในประเทศน้อยลง 3. เงินออมในระบบลดลง เนื่องจากประชาชนเลือกออมเงินในรูปแบบอื่น ๆ แทน 4. ธนาคารกลางพิมพ์ธนบัตรออกมาหมุนเวียนในตลาดน้อยเกินไป แต่อุปสงค์มีมาก 5. อัตราดอกเบี้ยในต่างประเทศค่อนข้างสูง ทำให้ธนาคารพาณิชย์ประสบปัญหาในการกู้ยืมมาขยายเครดิต จำเป็นต้องกู้ยืมจากธนาคารกลาง ผลกระทบที่เกิดจากภาวะเงินฝืดแบ่งได้เป็น 3 ส่วน 1. ผลกระทบต่อผู้ประกอบการ เมื่อประชาชนจับจ่ายใช้สอยน้อยลง ผู้ประกอบการจำเป็นต้องลดราคาสินค้าลง จนทำให้ได้กำไรไม่คุ้มทุน หรืออาจขายไม่ได้จนถึงขั้นขาดทุน ทำให้ผู้ประกอบการบางส่วนเนี่ยจำเป็นต้องลดปริมาณการผลิต ส่งผลให้อัตราคนว่างงานและตกงานเพิ่มสูงขึ้น 2. ผลกระทบต่อประชาชน อาจก่อให้เกิดอัตราการว่างงานสูงขึ้น เนื่องจากผู้ประกอบการขายสินค้าหรือบริการได้น้อยลง จึงต้องลดค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนในการผลิต ทำให้ไม่เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้น 3. ผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ ส่งผลให้ระบบการผลิตในประเทศลดลง ธุรกิจต่างๆ ได้กำไรน้อยลง รวมถึงเกิดการขาดทุนอย่างหนัก ส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจภายในประเทศชะลอตัว ซบเซา รวมไปถึงเศรษฐกิจตกต่ำค่ะ ต่อมาเรามาดูแนวทางการแก้ไขปัญหาภาวะเงินฝืดกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง 1. เพิ่มสภาพคล่องให้เงินในระบบเศรษฐกิจ เช่น ธนาคารกลางลดดอกเบี้ย ลดอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมาย และลดอัตราแลกเปลี่ยน 2. รัฐสนับสนุนการลงทุนทั้งในภาครัฐและเอกชน เพื่อให้เกิดการจ้างงานมากขึ้น 3. รัฐควรสร้างโอกาสในระบบเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การส่งออกและการจ้างงาน เพื่อให้ภาคธุรกิจมีรายได้ รวมทั้งทำให้เงินในระบบเกิดการหมุนเวียน 4. ขายพันธบัตรรัฐบาลในจำนวนน้อย และซื้อพันธบัตรรัฐบาลคืนมาให้มาก เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนเงินในระบบเศรษฐกิจมากขึ้น 5. เก็บภาษีให้น้อยลง เพื่อที่ประชาชนจะได้มีเงินใช้จ่ายมากขึ้น และ 6. ใช้งบประมาณแผ่นดินแบบขาดดุลค่ะ สุดท้ายนะคะ ปัญหาภาวะเงินเฟ้อและเงินฝืดเนี่ยสรุปได้ว่าเงินเฟ้อก็คือภาวะที่ระดับราคาสินค้าและบริการสูงขึ้น แต่มูลค่าของเงินกลับต่ำลง ส่วนเงินฝืดคือภาวะที่ความต้องการสินค้าและบริการลดลง เพราะเงินมีค่าน้อยลงค่ะ ส่วนสาเหตุของเงินเฟ้อเกิดจากความต้องการของสินค้ามากขึ้น ต้นทุนการผลิตสินค้าและบริการสูงขึ้น ส่วนสาเหตุของเงินฝืดเกิดจากความต้องการซื้อสินค้าและบริการน้อยลง เงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไม่เพียงพอค่ะ ผลกระทบของเงินเฟ้อนะคะ ส่งผลให้ค่าเงินลดลง ค่าครองชีพสูงขึ้น ความสามารถแข่งขันทางธุรกิจลดลง และอาจก่อให้เกิดภาวะฟองสบู่แตกค่ะ ส่วนผลกระทบของเงินฝืดนะคะ ส่งผลให้ผู้คนที่ซื้อสินค้าเนี่ยน้อยลง อัตราการจ้างงานก็ลดลง จนทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำค่ะ และแนวทางการแก้ไขของเงินเฟ้อเนี่ยนะคะก็คือธนาคารกลางเนี่ยประกาศเพิ่มดอกเบี้ย ควบคุมสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ รัฐบาลลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เพิ่มอัตราภาษีเงินได้ ดึงเงินเข้ามาในคลังให้มาก ควบคุมราคาสินค้าที่ขาดตลาด และแนวทางการแก้ไขของเงินฝืดนะคะก็คือ ธนาคารกลางประกาศลดดอกเบี้ย รัฐสนับสนุนการลงทุน การส่งออกและการจ้างงาน รับซื้อพันธบัตรให้มากขึ้น เพื่อเกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ เก็บภาษีน้อยลง ใช้งบประมาณแผ่นดินแบบขาดดุลค่ะ จบไปแล้วนะคะในส่วนของเนื้อหาเงินเฟ้อเงินฝืด สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากแบบทดสอบทบทวนความรู้ไว้นะคะ ก็อย่าลืมทำกันนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนตัวเองว่ามีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ในส่วนของวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ